อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ
Computer science. If you can use a smartphone, you can mine Pi. Forget about expensive mining rigs and complicated setups. Traditional cryptocurrency mining can be a daunting task. It requires specialized equipment, a lot of technical know-how, and can be very costly. Not to mention it consumes a huge amount of electricity, which isn't great for the environment. With Pi, you mine on your phone. Yes, you heard that right. All you need is a smartphone and the Pi Network app. It's as simple as tapping a button once a day to start mining. No need for any additional hardware or software. It's mining made easy. Yeah, you heard right, your phone.
นับถอยหลัง ครับ
This is a game changer in the world of cryptocurrency.
ห้า สี่
Imagine being able to mine digital currency while you're on the go.
สามสอง หนึ่ง ชึบ
Whether you're commuting to work, waiting in line, or just relaxing at home, it's convenient and accessible to everyone.
หมด เวลานะครับ อันนี้ฝั่ง Node จะ ขึ้น ตรงนี้แล้วนะ ครับ เดี๋ยว ผมรอ
It's like having a tiny, money-making machine in your pocket.
รอโหลดฝั่ง
Sounds pretty good, right?
ฝั่งรอ รอฝั่งมือถือขึ้นมานิดหนึ่งครับ นี่กด refresh ยังไงก็ไม่ได้นะครับ ถ้าฝั่งถ้าฝั่งนี้ยังไม่ start นะครับอ่ะครับน่าจะได้แล้วนะครับ ทีนี้ส่วนของฝั่งมือถือขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็คือหมายความว่าหมดรอบการขุดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่า don't forget it to mine Pi ครับ อย่าลืมขุดเหมือง Pi ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ คลิกโอเคนะครับ อันนี้เราแตะขุดได้ แตะขุดเลยนะครับ ก็เจอสัญลักษณ์นี้ก็แตะขุดนะครับ แตะขุดแล้วก็สั่งขุดเลยครับ พอขึ้นนี้เรายืนยันวงล้อมความปลอดภัยของเรานะครับ Security Circle แข็งแกร่งสีเขียวนะครับ แล้วก็ขุดเลยนะครับ พอขุดเลยเสร็จตรงนี้เรามา refresh ฝั่งนี้ได้เลยครับ แม้ว่าทางนี้จะเป็นโฆษณาอยู่นะครับ เรามา refresh ฝั่งนี้ได้เลยครับ ฝั่งนี้ก็จะ start จากถอยหลังนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลงมานะครับ อ่า จะเห็นว่า speed base base rate นะครับ คืออัตราพื้นฐานก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า คูณด้วยกล่องสีเขียวนะครับ กล่องสีเขียวนะครับ ของสีเขียวก็จะเสร็จแล้วก็มีคูณด้วยกล่องสี อ่า สีม่วงนะครับ เป็น reward ครับ อันนี้ก็มี อ่า Pioneer หนึ่งนะครับ แล้วก็ Referral Team ก็คือ ขุดกันอยู่ ยี่สิบ คน คนละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็ได้ ห้า นะครับ แล้วก็ Utility Usage Bonus เนี่ยนะคือนะครับ คือรางวัลจากการใช้ Utility เนี่ย ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ แล้วก็ Node Bonus นะครับ Node Bonus ก็คือ Node ชุดนี้นะครับที่รันอยู่นะครับ ที่ทันรัน Node อยู่นะครับ ฝั่งมือถือโฆษณาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สั่งคลิก คลิกเครื่องหมายกากบาทเนี่ยก็ขึ้นเข้าหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าจอเดียวกันกับกับ Node นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าจอเดียวกันกับ Node นะครับ ตัวเลขที่ขุดอยู่ก็จะตรงกันครับ อันเนี้ยถ้าเราคลิกตอนนี้เราขุดอยู่ยี่สิบคนนะครับ เราถ้าเราจะดูว่ามีใครขุดอยู่บ้างแล้วก็คลิกไปนะครับ คลิกไปตรงที่คนเนี่ยนะครับผมจะคลิกตัวที่ใหญ่ก็คือคลิกที่คนของฝั่ง Node นะครับ จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ที่เขียนว่ามีกำลังขุดอยู่นะครับ ยี่สิบ คนนะครับ นี่เราแสดงทั้งหมดนะครับ ตรงนี้สามารถจะแสดงที่กำลังขุดอยู่มีใครบ้างนะครับ มีใครขุดอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็จะก็แสดงเฉพาะคนที่ขุดนะครับ แต่ถ้าแสดงคนที่ไม่ขุดล่ะ inactive นะครับ ก็เนี่ยคือคนที่ไม่ขุดนะครับ คนที่ไม่ขุดเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะโทรไปตามนะครับ โทรไปตามให้มาขุดได้นะครับ ครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ในอ่า security circle ที่เป็นคนที่รู้จักกันนะครับ เราจะต้องมีทั้ง ไลน์ มีทั้งส่วนของที่เป็นโทรศัพท์มือถือโทรตามได้เลยครับนะครับ อันเนี้ยในฝั่ง Node จะตามจะคลิกตามไม่ได้นะครับอ่าทีนี้ผมดูฝั่งความแตกต่างนะครับ ถ้าเราคลิกที่ฝั่งมือถือนะครับ ฝั่งมือถือจะเห็นว่าเรามีกลุ่มนี้นะครับ ที่ไม่เหมือนกับฝั่ง Node นะครับ คือฝั่ง Node ไปตามใครไม่ได้นะครับ ต้องต้องดูจากมือถือนะครับ ทีนี้เราจะแจ้งเตือนไปที่คนที่ยังไม่ได้ขุดกลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องสั่งผ่านมือถือไปนะครับนะครับทีนี้เราก็มาดูว่าคนที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ มีใครบ้างนะครับ มีกี่คนนะครับ มีมีกี่คนนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปดูได้นะครับ คนไหนที่อ่าถ้าไม่ได้ขุดมันก็จะโชว์ให้เห็นว่าไม่มีการใช้งานนะครับ ไม่มีการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็เข้าไปเข้าไปอ่ากดปุ่มแจ้งเตือนให้กลับมาขุดใหม่นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กดคลิกเข้าไป แจ้งเตือนให้กลับมาขุดอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อันเนี้ยคนที่ไม่ขุดอยู่นะครับ ก็จะถูกได้รับการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับอ่า ฝั่งที่เป็น message มาที่มือถือของเรานะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้มันหายไปแล้วครับ เพราะเราขุดไปแล้ว จริงๆมันต้องมีการเตือนให้ขุดนะครับ เดี๋ยวผมดูที่มันมีไหม มีไหม อืม ไม่มีครับ ไม่มี มีแค่นั้นครับ อ่า มีแต่ not- notification จากตัวอื่นนะครับ ส่ง WhatsApp นะครับ ไม่ได้มีเตือนมาครับ อ่า คือปกติต้องมีเตือน มีเตือนให้ขุดนะครับ ทาง ทางผู้รับของเราเนี่ยที่ได้รับการแจ้งเตือนเนี่ย ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ นี่คือการกลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการเตือนให้เพื่อนๆเข้ามาขุดนะครับ อันนี้ถ้าเราจะปิดทั้งหมด คือขุดไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะ close all ได้เลยนะครับ หมายความว่าเราไม่ ที่มือถือเราเนี่ยไม่ต้องเปิดเลยนะครับ no เอ่อ ไม่มีแอปพลิเคชันที่เปิดอยู่นะครับ แต่ว่านี่คือจุดดีที่เรามี อ่า คริปโตเคอเรนซีที่เป็น Pi Network ที่ใช้มือถือในการขุด แต่เป็นการขุดแบบไม่จำเป็นต้อง ต้องคาไว้ คาหน้าจอขุดไว้เหมือน Node นะครับ แต่ Node เนี่ยไม่ได้ครับ Node จะต้องมีการรันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คือค้างไว้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความหมายคือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ขุดนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการเป็น อ่า ผู้ที่เป็นมีอำนาจในการให้ฉันทามติในการให้ว่าให้ Pi แก่ใครได้บ้างนะครับ มันก็จะขาดหายไปในช่วงเวลาที่เราเราไม่ได้ออนไลน์นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ไม่ได้อยู่บนบล็อกเชนแบบนี้นะครับ อันเนี้ยเครื่องเนี้ยณเวลาเนี้ยคอมพิวเตอร์ผมกำลังรันอยู่บนบล็อกเชนนะครับ แล้วก็กำลังตรวจงาน ล็อก local block number เนี่ยหมายเลข สามสองห้าศูนย์สี่แปด เอ่อ สามสี่แปด นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ พอเมื่อกี้เรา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 ตรวจปุ๊บ มันก็จะมีการตรวจว่าให้ใครได้นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้แสดงว่าบล็อกนี้เป็นของผมนะครับ แสดงว่า Node ตัวเนี้ยนะครับ Node ตัวเนี้ยจะเป็น Node ที่เราอ่าทำการตรวจอ่าบล็อกเชนหมายเลขนี้นะครับ อีกสักพักหมายเลข ศูนย์ห้าหก ก็จะเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นการให้คะแนนนะครับ ตามระบบประชาธิปไตยนะครับ คือใช้เสียงข้างมากในการโหวตว่า Pi ตัวนี้เป็นของใครนะครับไอ้ Pi Pi หมายเลขบล็อกเชนหมายเลขนี้เป็นของใครนะครับอ่ะเปลี่ยนแล้วครับ ต่อไปเรากำลังจะ work อยู่ที่ local block number ที่ สามสองห้าศูนย์สามหกสี่ นะครับ ซึ่งใช้เวลาตรวจอ่าประมาณสักนาทีหนึ่งหรือสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจับเวลาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจับเวลาดูว่า เดี๋ยวเราเราไปดูนาฬิกาจับเวลาครับ นาฬิกาจับเวลาว่า มันอ่าเอา stopwatch มาดูซิอ่าเดี๋ยวผมจะดูว่าพอเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนสามหกสี่ปุ๊บผมจะสั่งสตาร์ทตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังตรวจดูที่สามเจ็ดสองนะครับ ดูซิว่าหมายเลขสามเจ็ดสองศูนย์สามเจ็ดสองเนี่ย เราจะใช้เวลาตรวจอยู่กี่วินาทีหรือกี่นาทีนะครับ ดูให้ดีนะครับ ศูนย์สามเจ็ดสองก็จะเอาเมาส์ไปรอเปลี่ยนนะครับ แล้วก็รอดูว่าอ่าพอมันเปลี่ยนตัวเลขเมื่อไหร่ผมเปลี่ยนจาก ศูนย์สามเจ็ดสอง เมื่อไหร่ผมจะ stop นะครับ น่าจะใกล้แล้ว น่าจะใกล้แล้วนะครับ ดูครับ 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 แล้วผมก็เตรียม เตรียม stop ตรงนี้ครับ สี่สิบสามนาทีแล้ว เปลี่ยนแล้วนะครับ สามแปดศูนย์ นะครับ ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า reset แล้วเอาใหม่ครับ หลังจากที่เปลี่ยนจาก สามแปดศูนย์ เนี่ยผมจะสั่ง ผมจะคลิก start นะครับ ผมจะคลิก start นะครับ ว่าตัวบล็อก local block number ที่ สามแปดศูนย์ เนี่ยใช้เวลาตรวจประมาณ สี่สิบห้า วิเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง start ดูนะครับ นี่คือการทำงานของ node นะครับ การทำงานของ node นะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ สามแปดศูนย์ เปลี่ยนเมื่อไหร่ปุ๊บผมจะคลิก start ตรงนี้เลยครับ สามแปดศูนย์ ยังอยู่ครับ สามแปดศูนย์ ยังอยู่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ โอเค ผมสั่งสตาร์ทนะครับ จาก สามแปดศูนย์ เป็น สามแปดแปด นะครับ ขึ้นไปอีก แปด บล็อกนะครับ ขึ้นไปอีก แปด บล็อก ซึ่งคนอื่น node ตัวอื่นที่เป็นแสนแสน node ก็จะตรวจ อ่า ตัว สามแปดหนึ่ง สามแปดสอง สามแปดสาม สามแปดสี่ ไปเรื่อยๆครับ ส่วนเราผมเนี่ยได้อยู่ที่สาม สามแปด สามแปดแปด นะครับ ทีนี้ผมก็จะดูว่ามันจะเปลี่ยนจาก สามแปดแปด เมื่อไหร่ผมจะสั่ง stop มันจะเหมือน สี่สิบห้า วินาทีเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เราลองดูนะครับ เราลุ้นไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ ผมจะเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ ถ้าเมื่อไหร่จาก สามแปดแปด เปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ผมจะคลิก stop นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า มันก็เปลี่ยนไปอีก หก แปด บล็อกนะครับ อันนี้ สี่สิบห้า วิเลยครับ สี่สิบห้า วิเช่นเดียวกันนะครับ อ่า โอเค ผมสั่ง reset ไว้ก่อน รอนะครับ หลังจากที่เมื่อไหร่ที่มัน มันเปลี่ยนจาก block number ที่ สามเก้าหก นะครับ สามสองห้าศูนย์สามเก้าหกเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนเมื่อไหร่ผมจะสั่งสตาร์ทอีกทีนะครับ ดูซิว่าเอ่อ เวลา timing เนี่ย มันจะ ใช้เวลา สี่สิบห้า วินาทีโดยประมาณนะครับ ถ้าอย่างนั้น สองครั้งแล้วนะ สี่สิบห้า วินะครับ สามเก้าหก เปลี่ยนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะสั่ง สั่งสตาร์ท นะครับ สามเก้าหก สามเก้าหก ยังไม่เปลี่ยนนะครับ สามเก้าหก ดูตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ สตาร์ท ศูนย์สี่ศูนย์สี่ ก็คือ หก บวกอีก แปด เก้าหก บวกอีก แปด ก็เป็น ศูนย์สี่ ใช่เลยครับ อีก แปด บล็อก นะครับ ทีนี้ก็ดูว่าไอ้ตรงนี้นะครับ พอครบถึง สี่สิบห้า วินาทีเนี่ย ตัวนี้จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน ตัว block number เราจะเปลี่ยนนะครับ อันเนี้ย ศูนย์สี่ศูนย์สี่ นะครับ อ่ะ ยี่สิบแปดละ สามสิบ วิแล้วนะครับ โอเค พอถึง สี่สิบห้า เนี่ย มันจนตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ เราจะดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าใช่หรือไม่ครับ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมเอาเมาส์มารอ นะครับ สี่สิบ วิ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เปลี่ยนแล้วครับ โอเค สี่สิบสี่ วิ ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ อันนี้ก็ขึ้นไปอีก จาก สี่ บวกอีก แปด เป็น สิบสอง ใช่ครับ อีก แปด บล็อกข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นหมายเลขตัวนี้เมื่อ เอ่อ เมื่อครบ สี่ สี่สิบสี่ วินาทีนะครับ ผมรีเซ็ตไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็น ศูนย์ สี่ สอง บวกอีก บวกอีก แปด นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ นะครับ สิบสอง บวก แปด ก็เป็น สอง เป็น ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ อันนี้ถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บ ผมจะสั่งสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าบล็อก บล็อกที่เราทำงานอยู่เนี่ย มัน อ่า เมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนเป็น สี่สองศูนย์ ปุ๊บ ผมจะสั่งสตาร์ทนะครับ เพราะมันต้องบวกอีก แปด แน่นอนนะครับ เรารู้ sequence แล้ว เปลี่ยนแล้วครับ โอเค สี่สองศูนย์ เปลี่ยนแล้วครับ ผมสั่งสตาร์ท นะครับ เพราะฉะนั้นจาก สี่สองศูนย์ เนี่ย บวกไปอีก แปด นะครับ มันก็จะเป็น สี่สองแปด นะครับ สี่สองแปด อันนี้เมื่อ เมื่อเวลาถึง สี่สิบห้า วิ ตัวนี้ก็จะวิ่งไปที่ สี่สองแปด นะครับ สามสองห้าศูนย์ สี่สองแปด นะครับ จาก สี่สองศูนย์ เป็น สี่สองแปด นะครับ ดูเวลา ตัวนี้นะครับ ที่เราจับนาฬิกาไว้นะครับ สามสิบ วิแล้วนะครับ อีก สิบห้า วิ เราก็เตรียมกด stop นะครับ อันเนี้ยเราให้ดูนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ เปลี่ยนแล้วครับ โอเค สี่สิบสี่ วิ เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เราตีว่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ จะมีการเปลี่ยน นะครับ แต่อันนี้แทนที่จะเป็น สองแปด นะครับ เราเลื่อนขึ้นมาเป็น สี่สองเจ็ด ครับ อ่า เปลี่ยนไป แค่เจ็ดแค่เจ็ดบล็อกครับ อ่า แสดงว่า sequence ตรงนี้มันก็ไม่ได้ fix ว่าเราจะเพิ่มไปอีกห้าอีกแปดบล็อกเสมอไป อันเนี้ยจำนวนที่เราตรวจบล็อกเชนนะครับ มันก็คงจะอยู่ที่ว่าจำนวนคนจำนวน node ที่ที่เหลืออยู่ในการตรวจนะครับ ถ้าเราตรวจมีหลายคนตรวจกันอยู่นี่เราก็ยังเท่าเดิมเนี่ยมันเราจะไปที่แปดครั้งแปดครั้งแปดครั้ง แต่คนตรวจน้อยลงเนี่ยเราต้องมาช่วยนะครับอันเนี้ยเห็นไหมครับ จากยี่สิบเจ็ดเป็นสามเป็นอ่าจากยี่สิบเจ็ดบวกอีกแปดอันนี้บวกแปดเป็นสามสิบห้านะครับ เมื่อกี้มันยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ อ่า อันนี้บวกมาแปดอีกทีหนึ่งแล้วครับ ครับ ก็สรุปนะครับว่าอ่าเราใช้งาน node นะครับ เมื่อ run on แล้วเนี่ยนะครับ หรือว่า node เนี่ยเราใช้อ่า Stellar Consensus Protocol นะครับ คือ เอส ซี พี Protocol นะครับ ซึ่งจะแตกแตกต่างจากอ่า Bitcoin ที่ใช้ Proof of Work นะครับ แล้วก็ต่างจากอ่า Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยเดิมครั้งแรกๆ Ethereum จะใช้ Proof of Work นะครับ แต่หลังจากที่มองว่าตัวเองทำให้เกิดมีการใช้พลังงานมากจำนวนมากนะครับ Ethereum ก็ทำเป็นเวอร์ชันที่สองของ Ethereum ขุดโดยใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า Proof of Stake นะครับ Proof of Stake นะครับ ใครต้องการรู้ว่า Proof of Work Proof of Stake Stellar Consensus Protocol คืออะไร ก็กลับไปดูย้อนหลังวิดีโอย้อนหลังนะครับ วันนี้ก็ขอสรุปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะอยู่มีอ่ามีวันนี้พายเรามีค่าเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ พายเราสีเขียวนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ เวลานี้นะครับ ก็ยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราที่เราจะวางไว้นะครับ ใน step แรกก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ ยู เอส ดี ที ต่อ ต่อพายนะครับ จะได้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็เป็นค่าพายนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขนี้มาเล่นกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในเวลาช่วงเวลาที่เราขุดอยู่ สาม ปีเนี่ย เป้าหมายที่ผมวางไว้ที่จะขายก็คืออยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขุดพายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากกันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากกันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ